Just want to document everything that's happening. Sure.
คณะรัฐมนตรีอิสราเอลที่มีนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูเป็นประธานลงมติอย่างเป็นเอกฉันท์ในวันที่ 5 พฤษภาคมว่าปิดสำนักข่าวอัลจาซีราในอิสราเอลชั่วคราวด้วยเหตุผลที่ว่าเครือข่ายสถานีข่าวที่รัฐบาลกาตาร์เป็นเจ้าของแห่งนี้คุกคามความมั่นคงแห่งชาติการสั่งปิดอัลจาซีราเกิดขึ้นหลังจากรัฐสภาอิหร่านผ่านกฎหมายความมั่นคงฉบับใหม่เมื่อเดือนเมษายนให้อำนาจนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสื่อสารสั่งปิดเครือข่ายสื่อต่างประเทศในอิสราเอลชั่วคราวหากลงความเห็นว่าเป็นภัยคุกคามความมั่นคงของชาติในช่วงที่กำลังทำสงครามในกาซาหลังสภาผ่านกฎหมายเนทันยาฮูก็ประกาศทันทีว่าอัลจาซีราจะเป็นสื่อรายแรกที่เขาจะใช้อำนาจตามกฎหมายใหม่ กฎหมายฉบับนี้เปิดทางให้ปิดสำนักข่าวอัลจาซีราในอิสราเอลเป็นเวลา 45 วันและสามารถยืดเวลาออกไปได้อีกซึ่งเชื่อว่าที่สุดแล้วจะมีผลบังคับใช้ไปจนกว่าอิสราเอลจะยุติปฏิบัติการทางทหารในกาซาชโลโมคาลีรัฐมนตรีกระทรวงสื่อสารอิสราเอลระบุในแถลงการร่วมกับนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูว่าอิสราเอล จะไม่ให้เสรีภาพการแสดงความคิดเห็นกับกระบอกเสียงของฮามาส อัลจาซีราจะถูกปิดทันทีพร้อมออกคำสั่งให้ยึดเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการนำเสนอคอนเทนต์ของช่องรวมถึงอุปกรณ์ตัดต่อกล้องไมโครโฟนเซิร์ฟเวอร์แล็ปท็อปอุปกรณ์ส่งสัญญาณไร้สายและโทรศัพท์มือถือ ด้านวาลิดโอมารีหัวหน้าสำนักงานอัลจาซีราในอิสราเอลและดินแดนปาเลสไตน์ที่ถูกยึดครองกล่าวว่านอกจากปิดสำนักงานในอิสราเอลและยึดอุปกรณ์แล้วเว็บไซต์ของสำนักข่าวจะถูกบล็อกด้วยแต่จะไม่ครอบคลุมถึงการทำข่าวในเขตเวสต์แบงก์ที่อิสราเอลยึดครองในฉนวนกาซา อัลจาซีรามีสำนักงานใหญ่ในกรุงโดฮาเมืองหลวงกาตาร์เกาะติดสงครามในกาซาตลอด 24 ชั่วโมงถ่ายทอดภาพการโจมตีทางอากาศนองเลือดสภาพย่ำแย่ของโรงพยาบาลและกล่าวหาอิสราเอลว่าสังหารหมู่ขณะที่อิสราเอลกล่าวหาอีกฝ่ายบ่อยครั้งว่ามีสัมพันธ์ใกล้ชิดกับกลุ่มฮามาส เนทันยาฮูเคยกล่าวหาถึงขั้นว่านักข่าวอัลจาซีรากับฟรีแลนซ์ที่เสียชีวิตจากการถูกโจมตีทางอากาศในกาซาเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาเป็นสมุนกลุ่มก่อการร้ายที่มีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในการนำเสนอข่าวที่ถูกสังหารของชาวอิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมและยุยงให้ต่อต้านทหารของกองกำลังป้องกันอิสราเอลรวมทั้งรายงานข่าวกองกำลังอิสราเอลหรือ IDF กระทำการก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติบน X ต่อมากล่าวหานักข่าวอีกคนของช่องที่บาดเจ็บจากการถูกโจมตีว่าเป็นสมาชิกระดับแกนนำฮามาส แต่อัลจาซีราปฏิเสธและกล่าวหากลับว่าอิสราเอลเล็งเป้าโจมตีทีมงานของตนในฉนวนกาซา ด้านเพจการทหารและการเมืองโลกระบุว่าสถานีโทรทัศน์กาตาร์เคยออกมาประณามคำกล่าวของเนทันยาฮูว่าเป็นคำโกหกและยุยง พร้อมกับประณามเนทันยาฮูที่ปราบปรามสิทธิเสรีภาพของสื่อในช่วงสงครามฉนวนกาซาใส่ความอัลจาซีราว่านำเสนอข่าวด้านลบต่ออิสราเอลหลายครั้ง และมีการตั้งข้อสังเกตว่ากองกำลังของอิสราเอลมักจะมุ่งเป้าในการโจมตีที่ผิดพลาดไปที่บุคคลของอัลจาซีรามากผิดปกติ ก่อนหน้านี้คณะกรรมการเพื่อปกป้องนักข่าวหรือ CJP ซึ่งเป็นองค์กรอิสระไม่แสวงผลกำไรของอเมริกาเคยออกมาเตือนว่ากฎหมายใหม่ของอิสราเอลจะก่อให้เกิดภัยคุกคามที่สำคัญต่อสื่อระหว่างประเทศภายในประเทศอิสราเอล ขณะเดียวกันมีรายงานว่าสมาคมสิทธิพลเมืองกำลังยื่นคำร้องต่อศาลสูงขอให้ออกคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวไม่ให้ปิดสำนักข่าว ล่าสุดเครือข่ายสื่อสารมวลชนอัลจาซีราออกแถลงการณ์ที่อ้างถึงเหตุผลด้านความมั่นคงว่าเป็นการกุข่าวใส่ร้ายไม่สนใจพื้นฐานเสรีภาพในการแสดงออกที่เป็นที่ยอมรับในระดับสากล เครือข่ายสื่อสารมวลชนอัลจาซีราขอประณามถึงการกระทำผิดทางอาญาที่เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนสิทธิขั้นพื้นฐานในการเข้าถึงข้อมูล อย่างไรก็ดีอัลจาซีราอยากยืนยันถึงสิทธิในการเผยแพร่ข่าวสารและข้อมูลแก่ผู้ชมทั่วโลกต่อไป การปราบปรามสื่อเสรีอย่างต่อเนื่องของอิสราเอลถูกมองว่าเป็นความพยายามที่จะปกปิดการกระทำของตนในฉนวนกาซาถือเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายระหว่างประเทศและกฎหมายมนุษยธรรม การที่อิสราเอลมุ่งเป้าและสังหารนักข่าว การจับกุม การข่มขู่ และการคุกคามจะไม่ขัดขวางอัลจาซีราจากความมุ่งมั่นที่จะรายงานข่าวในขณะที่นักข่าวชาวปาเลสไตน์มากกว่า 140 คนถูกสังหารนับตั้งแต่เริ่มสงครามในฉนวนกาซา ทางเครือข่ายขอปฏิเสธอย่างแข็งขันต่อข้อกล่าวหาที่เสนอโดยทางการอิสราเอลที่ว่ามาตรฐานสื่อวิชาชีพถูกคุกคาม เป็นการตอกย้ำถึงความมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่ต่อค่านิยมที่รวมอยู่ในหลักจรรยาบรรณ อัลจาซีราขอเรียกร้องให้เสรีภาพของสื่อองค์กรสิทธิมนุษยชนและองค์กรที่เกี่ยวข้องอื่นๆประณามการโจมตีนักข่าวและสื่อที่อิสราเอลกระทำมาหลายต่อหลายครั้งและให้นำผู้ที่เกี่ยวข้องมารับผิดชอบ ทั้งนี้ทางเครือข่ายจะดำเนินการตามช่องทางกฎหมายที่มีอยู่ทั้งหมดผ่านทางสถาบันกฎหมายระหว่างประเทศเพื่อแสวงหาการปกป้องทั้งสิทธิและนักข่าวตลอดจนสิทธิในการเข้าถึงข้อมูลของสาธารณะ การกำหนดเป้าหมายไปที่นักข่าวนั้นถือเป็นอาชญากรรม ขณะเดียวกันสหประชาชาติก็ได้ออกคำแถลงระบุว่าเราเสียใจที่คณะรัฐมนตรีตัดสินใจปิดอัลจาซีราในอิสราเอล สื่อที่เสรีและเป็นอิสระถือเป็นสิ่งสำคัญในการรับรองความโปร่งใสและความรับผิดชอบ เรายิ่งได้รับข้อจำกัดที่เข้มงวดในการรายงานจากฉนวนกาซา เสรีภาพในการแสดงออกถือเป็นสิทธิมนุษยชนที่สำคัญ เราขอเรียกร้องให้รัฐบาลยกเลิกการห้ามในเรื่องนี้ ส่วนทางด้านวอชิงตัน เมื่ออัลจาซีราติดต่อไปยังทำเนียบขาวและกระทรวงการต่างประเทศแล้ว รัฐบาลสหรัฐก็ยังไม่มีปฏิกิริยาใดๆอย่างเป็นทางการ และไม่ชัดเจนว่า ปฏิกิริยาของรัฐบาลสหรัฐจะมีอิทธิพลใดๆต่อการตัดสินใจของคณะรัฐมนตรีอิสราเอลที่จะใช้มาตรการนี้หรือไม่ แต่นี้สหรัฐเรียกอัลจาซีราว่าเป็นแหล่งข่าวต่างประเทศที่สำคัญ และก่อนหน้านี้เมื่อประมาณเดือนที่แล้ว นางคารีนชองปีแอร์โฆษกทำเนียบขาว เคยกล่าวไว้เมื่อทราบข่าวครั้งแรกว่าสิ่งนี้อาจเกิดขึ้นโดยเธอระบุว่าสหรัฐจะไม่สนับสนุนในสิ่งนี้ การสั่งปิดอัลจาซีราในครั้งนี้อาจทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างอิสราเอลและกาตาร์ซึ่งเป็นคนกลางสำคัญในการเจรจาตัวประกันยิ่งแย่ลงไปอีก
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ